หุย มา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 
มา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 เอิญ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนเด้อค่ะวันนี้ โอ้บ่ได้พ้อกันโดน รู้สึกว่ามีคนห่างหายมีคนแบบหายไปนะรู้สึกนะคนติดตามรู้สึกว่าหายไปนะคะ อย่าเฝ้าหายเด้อพี่น้องมาเป็นกำลังใจให้กันก่อน พบกับเรา
ช่องสองหล่าพนะนะคะผ
แน่พวกเราเปิดตัวอย่างร่างกายนี่เอาเอาไหมเอาไหมไหม
ม ช่องสองหล่าพนะ
แทนแทน โอเคค่ะมื้อนี้ ได้โอกาสดีค่ะพี่น้องโอ้ยโทรศัพท์ก็บ่เป็นใจเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ ไปเฮ็ดโทรศัพท์มาใหม่แล้วค่ะก็ได้โอกาสลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ตั้งแต่ต้นจนจบเด้อเด้อตั้งแต่ตั้งแต่ ขั้นตอน การทำเลยนะคะต้นคลิปไปดูกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะพี่น้องมา
กดซับสไครบ์ ให้ด้วย
มากินนำกันค่ะมื้อวันนี้มีเมนูอะไรคะ คุณชายเมนูหยังวันนี้ อันนี้คือ ก้อยเห็ดขม
ลาบ ลาบ
ลาบกับลาบสนะเอาลาบกับลาบ
ใส่ข้าวคั่วก็เป็นลาบตัว
เอา ก้อยกับไส้ข้าวคั่วคือกันตัว
ก็เอิ่นลาบ ลาบเห็ดขม
นี่ค่ะ แต่สิมีเห็ดอ่าออเรนจิผสมด้วยนะคะเนี่ยมาพี่น้อง
แล้วก็
ลาบเห็ดเผิงกลมค่ะคุณชายว่า แล้วก็ กุ้ง สิว่ากุ้งแช่น้ำปลากับว่าแมนด้วยนี่ ใส่ปลาแดกพร้อมค่ะพริกห้าสิบเม็ด
ปลาร้า
โอ้ปลาร้ากับปลาร้าสนะ
พูดไม่เพราะเลยปลาร้า
ปลาร้าค่ะถ้าปลาแดกนี่แม่นจะแซ่บได้พี่น้องค่ะว่าปลาร้าบ่แซ่บดอกปลาแดกแซ่บกว่า มาค่ะมามามากินนำกัน กินอะไรก่อน เดี๋ยวก้อยเห็ดเผือกขม
เขาขอกินอันนี้ก่อนเด้อ
เอาเลยค่ะ มา
พริกจังเม็ดก็
พริกห้าสิบเม็ดเด้อนี่พี่น้อง
บ่แสบท้อง
อ่ะ เออจะเผาอ่ำจะเผาอ่ำนะ ใกล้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 
เห็นบ่
เห็นบ่นี่
บ่เห็น <laughs> กินเลยนี่กิน อ้าว
บ่ขมเด้อจ้ะ
หวานหวาน
หืม
หวาน กุ้งสด
เห็ดเผือกบ่ขมจ้า มามามา
เอาบะคุก ยำไปเลย
หืม
ยำไปเลย
อืม
ไม่
สวยเลย
ซวยเลยเหรอ
อืม
ซวยอย่างนี้เลยใช่ไหม
พริกห้าสิบเม็ด นับแล้วค่ะบ่ขี้โกงเด้อพี่น้องบ่ขี้โกงห้าสิบอีหลีห้าสิบเมตรอีหลีค่ะ <laughs> แซ่บบ่
แซ่บ ใส่ปลาร้าด้วยมันก็จะอร่อยนะ
นัวค่ะนัว
มื้อนี้ มี เอฟ ซี มานั่งเบิงสองคน
อย่าว่านางเถอะ
โอ้นอนเบิง อยู่สองคน
<laughs> เบิ่งของ
บอกว่าอย่าปากอย่าปากเขาเลยบ่ปาก
เบิ่งนี่ค่ะเห็ดเพิ่งขมนะคะพี่น้องเบิ่ง
อย่างก็น้ำลายไหลนะ
<laughs> อืม เป็นดอกเลยค่ะ อัน ก็สิได้จับจังซี่แม่นบ่ค่ะ
มาเข้ากันบ่ <laughs> ทะเลกับ อะไรนะ ของป่า
ทะเลกับบก
อืมทะเลกับบก
ก็แม่ค่ะสิได้จับจังซี่เพราะว่าหยัง มีดบาดมือค่ะ <laughs> ว่างั้น ตำบักหุ่ง มีดเขาหลายเสียนไปหน่อยนึงก็เลยได้ใส่นิ้วนี่ค่ะอย่าว่ากันเด้อ บ่บ่ได้บ่ได้ว่าไผเด้นี่
เราเจ้าของ
<laughs> ใส่นิ้วนี่บ่ได้ว่าไผเด้นี่ <laughs> อืม เสียบ่
แบบ
อืม
บ่เผ็ด
กินบักพริกติล่ะ อืม สดน้ำ
แซ่บท้องเออ
ขายบ่ได้
ผักผักก็เห็นอันนี้น่าจะกินกับ หอยนางรมนะ จะหวานมากเลย
เห็นมันงามก็เลยซื้อมา
เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปหน้าจะหาหอยนางรมตัวใหญ่ๆมาให้ ชมกันนะครับผม
ให้ส้มซื่อๆบ่
อืม
บ่ให้กินติ
กินน้ำเหลือ
<laughs> คือว่าให้ส้มพะนะ ปรุงทำความสะอาดแล้วอย่างดีค่ะ อืม
ไปกินอันนี้ก่อนนะผมไหม
อืมบ่ขมเลย
อืม เหมือน เห็ดผึ้งหวานหรือเปล่าเนี่ย กรุบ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 
ไม่ขม
แล้วช็อต
หืม เบิ่ง
โอ้ย
เห็ดเป็นดอกเลยค่ะเหมือน
เดี๋ยว
ดอกเห็ดอยู่ไสนี่
จัก
อยู่สีอยู่เนี่ย
นั่งเข้าป่าละทำไม
อืม เห็ดเผิ่งขมจังได๋จังบ่ขม
เราไปซื้อมาเท่าไหร่
สี่สิบบาทนี่นี่
อืม
ร้านอาหารอีสาน บ่แพง
ไม่ขมนะเหมือน
อืม
เหมือนเขาแช่มาแล้วใช่ไหมเขาต้มมาแล้วใช่ไหม
เขาต้มมาแล้ว เฮ้ยนี่ก็เลยอ่ะ ออกก็เลยมาต้มอีกน้ำเดียวค่ะ ต้มอีกแค่น้ำเดียวเนี่ย บ่ขมเลย อืม เบิ่ง เอากุ้งขึ้นมาเบิ่งก่อนนะเห็นแต่บักพริก
อืม
อืม ใส่ บักพริกหากี่เม็ดมาสดเบิ่งก่อนนะ
คลุกเลย เออ
อยากเคี่ยวดีๆเบิ่งก็ได้เนาะ เอาพี่น้อง เอาผู้ชายอ่ะ
หืม
ฮะบ่กินแต่ บ่กินบ่กิน
ข้ามใหญ่หลายไม่จะติดเพราะ
อ่ะสองตัว เอฟเอฟ
รสเยอะได้ไหม
สอง นั่นละเออ
อืม เอาจริงเหรอ
อืม
อืม
แบบ
อืมอืม แซ่บมาก
มี เอฟ ซี มานอนเฝ้าพร้อมพี่น้อง เอฟ ซี มานอนเฝ้าค่ะ
เอฟซีเรากินน้ำ
เอฟ ซี ว่าจงไว้ให้นะเด้อจะกินเบิดด้วยนะ มี เอฟ ซี มานอนถ่าค่ะ อยู่น้ำไล่น้ำนะ จงไว้ถ่าเด้อจะกินเบิดเด้อว่าสั่นพี่อ้อพี่อ้นว่าสั่นว่า จงไว้ถ่าอยู่
แนมแล้วแนมอีกอยู่พี่น้อง
เว้าหลายบ่ได้ อย่าปากอย่าปาก
บ่ให้เขาปากเขาก็บ่ปากเลย เขาปากเด้ออย่าปากเด้อว่ะ เผ็ด ปิ้งแห้งพร้อมเด้ อื
เสียบผักด้วย
ม แซ่บแซ่บแซ่บ
โอ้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 อื
อ
มื
มแซ่บ
แซ่บ
แซ่บบ่บัดนี้
หลง
เพิ่นเฝ้า
เพิ่นหลงเอานิ้วอันนิ้วสี่ไปจับนะคะโอ้ยตายแล้ว
อันนี้หลาย
โอ้แซ่บ ทั้งแสบทั้งแสบพี่น้อง มา อีกสองตัว พี่น้องมามามาอีกสองตัวค่ะ
เอาเลยเอาเลย
อีกสองตัวเดี๋ยวสิเอินเดี๋ยวสิเอินอัน เอฟ ซี มากินแล้วแบบที่ไหน มาคุณชายคนละสองตัวมา เดี๋ยว เอฟ ซี สิบ่ได้กินเบิ่งสิเบิดก่อนไหม
เขาเผ็ดแล้ว
คือว่าจังซั่น
ถ้าตัวเดียวเดี๋ยวปะ
น้องตัวเดียวก็ได้
พริกเผ็ดอีหลีพี่น้อง
พี่บ่เผ็ดอีหยังสิเผ็ดแหม มึง สองตัวนะคะ หนึ่งสองสาม
อืม
อืม
คลิปนี้เราจะอัดไม่ยาวนะคะผม เพราะว่า มันจะมีการทำอาหารตั้งแต่ต้น จะได้ เอามารวมกัน มันจะได้ดูไม่ยาว ต้องขออภัยด้วยนะครับผมถ้าอัดไม่ยาวเท่าไหร่ กลัวเบื่อกัน
กินหอดกันบ่ค่ะพี่น้องมาเด้อมากินน้ำกัน แล้วเฝ้านี้ทีมป้ากันไปใส่เรื่องพี่น้องเป็นกำลังใจให้กันก่อนนะคะ เอฟ ซี ทุกคน ไม่ว่า จาก มา TikTok นะ
หลักๆเลย
อืมหลักๆเลยคือใน TikTok มีคน เขาไปคอมเมนต์มา ตามมาจาก TikTok นะคะโอ้ยขอบคุณมากๆนะคะแล้ว ยอดติดตามใน TikTok และใน YouTube เพิ่มขึ้นเรื่อยๆดีใจมากขอขอบคุณทุกคนนะคะ
ขอบคุณครับสำหรับหนึ่งพัน ซับนะครับผมฝากติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวเราจะทำคลิปใช่ครับหนึ่งพัน
หนึ่งพันกว่าแล้วนะหนึ่งพันกว่าแล้ว
กว่านะครับผม
ติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ
เพราะว่า
จะไม่หนีไปไหนจะพยายามทำกันต่อไป
ครับ
ที่เว้นช่วงที่ว่าไม่ได้อัดคลิปก็เพราะว่า โทรศัพท์พี่อ้น
มีปัญหาหน่อยนะครับผม
มีปัญหาค่ะ
ก็เลยทิ้งช่วงหน่อย
โทรศัพท์พี่อ้นมีปัญหา ก็เลยมี ไม่ได้ทำต่อเนื่องเห็น หลายคนออกไป รู้สึกเสียใจมาก <laughs> รู้สึกแบบว่าใจหายนะคะว่าโหไม่ได้ทำคลิปนาน
คนรอดูอะเนาะ
ต่อไปแต่ตอนนี้โทรศัพท์พี่อ้นกลับมาแบบ โอเคได้แล้วนะ
เดี๋ยวจะอัดให้ดูตลอดเลย วันเว้นวัน
<laughs>
<laughs> ไม่รับปากด้วยแต่ยังไงก็จะ
ทำให้
ดูเรื่อยๆนะครับผม
ต่อเนื่องนะต่อเนื่องที่สุดนะคะ
ไม่ใช่แค่คลิปการกินหรืออะไรนะครับผมเดี๋ยวจะทำให้ดูหลายๆอย่าง ที่ พากันแนะนำเข้ามานะครับผมว่าอยากเห็นอยากอะไรอย่างเงี้ย
ขายอาหารด้วยนะคะมีคลิปขายอาหารด้วยแล้วก็ คลิปหลายๆอย่าง คอยติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะอย่าเพิ่งหนีไปใส่เด้อพี่น้องเด้ออย่าฝ่าดีจากกันเด้อเป็นกำลังใจให้ให้เฮาสองหล่าพะนะ ต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ ถึงแสบถึงเผ็ดค่ะพี่น้องว่าแม่นแสบเด้อแสบแสบพร้อมแสบพร้อมเผ็ดพร้อมค่ะ
สะใจมาก
สีจงอันนี้สีจงไปให้ เอฟ ซี นะคะ
ตอนนี้ก็มาอัดกันช่วงสี่ทุ่มจะห้าทุ่มแล้วนะครับผม อืมสี่ทุ่มสี่ทุ่ม
นะคะ รู้สึกว่าเงียบๆกันแล้วข้างนอก
เพราะว่าจะไม่ค่อยมีเวลาอัดกันช่วงกลางวันเท่าไหร่
ฝากคลิป
ทำงาน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดติดตามกดที่สำคัญคือกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่งติ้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 ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะผมจะได้เห็นกัน เรื่อยๆเนาะ ยังไงคลิปนี้ก็ มีอะไรจะพูดกับ เอฟ ซี ไหม เอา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 
พูดแล้วค่ะ นะคะจะกิน
<laughs> คลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับผมถ้า ทำอะไรไม่เหมาะสมหรือว่า อะไรยังไงก็ติชมกันได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครั
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กด subscribe ด้วย
Subscribe อะไรอย่างนี้ Subscribe อย่างนี้
อ่า subscribe งี้เหรอ ซับไซนี่ไงซับไซแนวกิน subscribe ใบบักกูดใส่พร้อม
กิน กินเลยค่ะกินเลยค่ะขอไปเติมน้ำแข็งก่อนนะคะ
กินที่ต่อ เอฟ ซี จงไปสองสามตอนสองสามตัวก็พอพี่น้องแม่ขาพันอิ่มอยู่